คนธรรมดาที่ไม่มีอาวุธ ไม่มีกำลัง ไม่มีอำนาจในการต่อรองกับรัฐอะ ร่างกายเป็นอย่างเดียวที่เขามีในแง่ของการต่อสู้ทางการเมืองจริงๆสิ่งที่บุ้งทำและหลายๆคนทำในหลายๆอย่างแล้วแม้คุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามมันเป็นการยกระดับ innovation ทางการเมืองในการต่อสู้กับรัฐไปอีกระดับหนึ่งเรากำลังทำให้รัฐสูญเสียความชอบธรรมในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการต่อสู้ทางการเมืองไทยที่พูดนี่ไม่ได้หมายว่าดิฉันเห็นด้วยกับการต่อการอดอาหารแล้วไปถึงการสูญเสียชีวิตนะคะในขณะที่เวลาเราต่อสู้ทางการเมืองแบบอื่นเราไปเลือกตั้งใช่ไหมเราไปอภิปรายในสภา การต่อสู้ทางการเมืองแบบการชุมนุมประท้วงหรือสิ่งที่บุ้งทำเนี่ยอดอาหารเนี่ยมันคือการต่อสู้อะไร มันคือการต่อสู้ทางวัฒนธรรมนะคะ เราสามารถผ่านร่างกฎหมายบางกฎหมายที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านได้ มันกฎหมายบางอันที่ไม่ผ่านแต่ก็ไม่อาจจะถูกปฏิเสธได้นะคะภายในเวลาสั้นขนาดนี้หลังการชุมนุม 63 64 เนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงสถานะการเมืองเนี่ยมันไปไกลมากๆนะคะ สื่อมวลชนแล้วก็เราในสังคมก็ตั้งคำถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมีการอดอาหารจริงๆเพราะว่าในอดีตเนี่ยการอดอาหารในแง่เครื่องมือทางการเมืองเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับสังคมไทยนะคะนักเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือว่ามีนักการเมืองหลายคนที่ใช้เครื่องมือเหล่านี้ในฐานะเครื่องมือทางการเมืองในการสื่อสารกับสังคมว่า คนธรรมดาที่ไม่มีอาวุธ ไม่มีกำลัง ไม่มีอำนาจในการต่อรองกับรัฐอะ ร่างกายเป็นอย่างเดียวที่เขามีใช่ไหมคะแต่เราไม่เคยเห็นการ อดอาหารประท้วงยาวนานถึง64วัน คือต้องบอกว่าเราในสังคมไทยเนี่ยเราเชื่อว่าการอดอาหารระยะสั้นถ้าไม่ได้ผลเราควรเลิกใช่ไหมตอนนั้นจำได้ว่าตอนที่บุ้งอดอาหารเนี่ยมีดีเบตในสังคมมากมายทั้งเพื่อนบุ้งแต่ตอนนี้หลายคนก็ยังจำได้ว่ามันมีการตั้งคำถามว่าสรุปควรอดหรือไม่ควรอดอดแล้วจะได้อะไร มันมีทั้งกระแสที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยใช่ไหมคะคือในแง่นี้ถ้าถามว่าเราเสียอะไรหรือเราได้อะไรดิฉันคิดว่าในแง่ของการต่อสู้ทางการเมืองจริงๆสิ่งที่บุ้งทำและหลายๆคนทำในหลายๆอย่างแล้วแม้คุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามมันเป็นการยกระดับ innovation ทางการเมืองในการต่อสู้กับรัฐไปอีกระดับหนึ่ง เครื่องมือของสิ่งที่เรียกว่า hunger strike หรือการอดอาหารประท้วงมันไม่ใช่การอดอาหารเป็นเพียงแค่เครื่องมือในการต่อรองแต่นี่มันคือการ sabotage รัฐ หมายถึงเรากำลังทำให้รัฐสูญเสียความชอบธรรมในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการต่อสู้ทางการเมืองไทยที่พูดนี่ไม่ได้หมายว่าดิฉันเห็นด้วยกับการต่อการอดอาหารแล้วไปถึงการสูญเสียชีวิตนะคะแต่ว่าหลังจากที่เราถอดบทเรียนจากการอดอาหารของบุ้งและจริงมีอีกหลายคนที่อดอาหารทั้งในระยะสั้นระยะยาวดิฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยการอดอาหารมันเป็นสัญลักษณ์ในเชิงการทำลายความชอบธรรมที่ทำให้รัฐรู้ว่า คือการอดอาหารมันไม่ใช่เพียงเครื่องมือต่อรองทางอำนาจแต่มันหมายถึงการบอกกับรัฐจริงๆว่า นี่คือสิ่งที่เขาจะสูญเสียจริงๆเมื่อ การต่อสู้ทางการเมืองมาถึงจุดที่คนที่ไม่มีอำนาจต่อรองไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆมันไม่ใช่เกมการเมืองมันไม่ใช่เทคนิคทางการเมืองแต่มันหมายถึงคนที่ ต่อสู้เพื่อเสรีภาพของเขาจริงๆแล้วเขายอมสูญเสียได้ทุกอย่างแม้กระทั่งชีวิตของเขาเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งจริงๆแล้วการ ได้รับการประกันตัวไม่ใช่สิ่งที่บุ้งและใบปอต้องการที่สุดแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่นักโทษการเมืองที่ทำที่เรายังเห็นเป็นกระแสทุกวันต้องการที่สุดมันไม่ใช่เครื่องมือเป็นเพียงที่จะต้องการให้เขาได้รับการประกันตัวแต่ข้อเรียกร้องของทุกคนมันไปไกลกว่านั้นมากมันดิฉันคิดว่าพอเราพูดถึงการอดอาหารในสังคมไทยนะปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่การอดอาหารบนท้องถนนแบบที่คนรุ่นดิฉันเคยรู้จักแล้วมันไปไกลกว่านั้นมาก มันคงมาถึงคำถามที่ว่าเอ๊ะ การหายไปของบุ้งเนี่ย มันได้ประโยชน์จริงหรือเปล่าใช่ไหมแม้ว่าดิฉันจะพูดว่ามันเป็น innovative ทางการเมืองอะไรก็ตาม เราลืมบุ้งไปแล้วหรือเปล่า สังคมไทยลืมบุ้งไปแล้วไหม ซึ่งมันมากับคำถามเดียวกับว่าไอ้ม็อบปี 63-64 มันหายไปแล้ว มันสรุปมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมสรุปแล้วมันเปล่าประโยชน์หรือเปล่าจากการที่บุ้งตายไปหรือจากการที่ม็อบ 63-64 จุดระเบิดขึ้นมาแล้วพอถึงวันนี้ตอนนี้ระบบโซตัสก็กลับมาแล้ว ตอนนี้ รับน้องประกวดเดือนดาวอะไรก็กลับมา ทำไมมันเหมือนกับว่าไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น ดิฉันก็ตั้งคำถามกับตัวเองนะว่าแล้วจริงๆแล้วการที่เธอหายไปอะ สังคมไทยเราได้อะไรกับการที่บุ้งหายไปจริงๆบ้าง หรือเรากำลังอยู่ในภาวะทรมาอยู่ในภาวะที่ซึมเศร้ากับ การทุ่มเทกำลังจำนวนมากเพื่อผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ท้ายที่สุดหลายอย่างมันไม่เป็นไปแบบที่เราคิดเพื่อนๆเราหายไปไหนหมด บุ้งหายไป ปีนี้ปีแรกเราจัดงานให้บุ้งแล้วปีต่อๆไปเราจะยังจำบุ้งได้ไหมบุ้งจะยังสิ่งที่บุ้งทำมันจะอยู่ในความทรงจำเราไปแค่ไหน ขบวนการเคลื่อนไหวหรือการตายของคนจากการเรียกร้องสิทธิทางการเมือง มีไม่เกิน 5% ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันที แปลว่าอะไรคะแปลว่าจากการเคลื่อนไหวทั่วโลกเนี่ยไม่มีหรอกน้อยมากที่พอคุณไปชุมนุมบนท้องถนนคุณไปเคลื่อนไหวผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสิ่งนั้นที่คุณเรียกร้องมันจะเปลี่ยนแปลงทันที ไม่แบบคือมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่า 5% ใน การเคลื่อนไหวทั่วโลก แต่ เราจะพบว่า ไอการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นหลังจากเมื่อการชุมนุมประท้วงนั้นหายไปแล้ว หลังจากเมื่อคนตายเราสูญเสียชีวิตผู้คนเราสูญเสียผู้คนที่ทุ่มเทจำนวนมากหรือบางครั้งเขาอาจจะล้มเลิกความพยายามในการผลักดันไปแล้วด้วยซ้ำเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นเกิดขึ้นหลังจากนั้น ในขณะที่เวลาเราต่อสู้ทางการเมืองแบบอื่นเราไปเลือกตั้งใช่ไหมเราไปอภิปรายในสภา การต่อสู้ทางการเมืองแบบการชุมนุมประท้วงหรือสิ่งที่บุ้งทำเนี่ยอดอาหารเนี่ยมันคือการต่อสู้อะไร มันคือการต่อสู้ทางวัฒนธรรมนะคะ มันคือ pedagogical function มันคือกระบวนการในการสร้างการเรียนรู้แบบใหม่ให้สังคมรับรู้ ถ้าไม่มีการชุมนุมประท้วงเราจะไม่เคยเรียนรู้เลยว่า เฮ้ยมีคนจำนวนมากขนาดนี้ ที่คิดเหมือนเรา เราจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเฮ้ยประเด็นของเด็กมัธยมปลายนี่มันโหดร้ายขนาดนี้เลยเหรอ เราไม่เคยรู้ เราจะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าชีวิตของคนรุ่นใหม่มันเจ็บปวดขนาดนี้เลยเหรอ ไอกระบวนการที่เขาลุกขึ้นมาเรียกร้องเนี่ยมันสร้างวัฒนธรรมในการคิดแบบใหม่ มันสังคมมันเรียนรู้มันยกระดับการเรียนรู้ไปไกลมาก ทุกวันนี้เวลาเราเข้าไปในโรงหนังเราไม่ทำในสิ่งเดิมที่เราทำแล้วใช่ไหมมันเป็นไปได้ยังไงเพื่อนดิฉันต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศเพราะไม่ยืนในโรงหนังเมื่อ 8-9 ปีก่อนถ้าหลายคนยังจำเขาได้นะคะ เนี่ยมันคือเวลาผ่านไปเพียงแค่หนึ่งช่วงเวลาของการชุมนุมประท้วงไม่กี่ปีวัฒนธรรมทางความคิดของผู้คนมันเปลี่ยนไปมากมาก สังคมไทยแม้ว่าเวลาดิฉันไปต่างจังหวัดพยายามพูดคุยกับนักกิจกรรมดิฉันบอกเลยว่า80%ของนักกิจกรรมส่วนใหญ่ depress ส่วนใหญ่ซึมเศร้าส่วนใหญ่ผิดหวังส่วนใหญ่รู้สึกหมดพลังนะคะแต่ถ้าเราไปสัมภาษณ์คนที่เป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่เป็นนักกิจกรรม เขาจะบอกว่าเราแพ้ด้วยเหรอเฮ้ยไปม็อบแค่2 ปีตอนนี้มันอะไรเปลี่ยนไปเยอะมากมายอาจารย์คิดได้ยังไงว่าเราแพ้ดิฉันก็แบบเฮ้ยไม่เหมือนกับที่เวลาคุยกับพวกคุณเลย เวลาคุยกับพวกนักกิจกรรมที่ทุ่มเทแล้วก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวนี้ แต่เรามานึกถึงกระบวนการทางการเมืองการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของพรรคการเมืองกระบวนการทางนิติบัญญัติมันไปไกลแม้มันไม่เร็วเท่าที่เราต้องการนะคะแต่ว่ามันไปไกลกว่าที่ เราจะเชื่อได้ว่าเรามีการอภิปรายแบบนี้ในสภาเราสามารถผ่านร่างกฎหมายบางกฎหมายที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะผ่านได้ มันกฎหมายบางอันที่ไม่ผ่านแต่ก็ไม่อาจจะถูกปฏิเสธได้นะคะภายในเวลาสั้นขนาดนี้หลังการชุมนุม 63 64 เนี่ยดิฉันคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงสามัญการเมืองเนี่ยมันไปไกลมากๆนะคะแน่นอนมันไม่ได้เปลี่ยนทันทีมันไม่ได้ว่าคุณจะได้เป็นรัฐบาลแต่หรือการเลือกตั้งท้องถิ่นในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าก็ไม่เห็นชนะเลย แต่ถ้าคุณไปคุยกับนักวิชาการที่ทำงานการเมืองท้องถิ่นคุณจะรู้เลยว่าพรรคการเมืองที่เป็นพรรคกระแสหลัก จอมเพาะ ตระกูลบ้านใหญ่ มันเห็นปรากฏการณ์การปรับตัวของตระกูลเหล่านี้ซึ่งเคยสืบอำนาจยาวนาน มันเห็นการพยายามที่ต้องลุกขึ้นมาสร้างความสามารถในการแข่งขันเพราะว่ามันมีคู่แข่งที่น่ากลัวมากและมันมี demand ใหม่ๆมันมี voter แบบใหม่ๆที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนนะคะ เรื่องสุดท้ายที่ฉันอยากฝากไว้ว่า5 ปี หลังการชุมนุม1 ปีหลังจากที่บุ้งปาตาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ในโลกตะวันตกและในอีกหลายๆที่ทั่วโลกเนี่ย หลังการชุมนุมยุติลงหลังการสูญเสียของชีวิต มันมีผลที่ตามมาแบบที่เราคาดไม่ถึงเยอะมาก การปฏิวัติในทั่วโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงระบอบแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน เกิดขึ้นได้โดยที่คนที่เริ่มต้นชุมนุม คนแรกไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราเห็นตัวอย่างมากมาย ใครจะคิดว่า สิ่งที่บุ้งทำและการจากไปของบุ้งใน1 ปีที่ผ่านมา ในอีก10 ปีข้างหน้า เราอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราอาจจะเห็นคนแบบบุ้งที่ไม่ได้ต้องเสียชีวิตแบบบุ้งแต่ลุกขึ้นมาต่อสู้ ในบรรยากาศทางการเมืองแบบนี้เราอาจจะยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่ดิฉันหลังจากที่เราเขียนชุดประสบการณ์ในโลกอื่นๆเราจะรู้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นได้แบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อน แม้ว่าในระยะสั้นเรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ดิฉันเชื่อว่าการจากไปของบุ้ง บุ้งไม่ได้หายไปไหน บุ้งยังอยู่กับเรา แต่ไม่ได้อยู่ในความเป็นบุ้งแต่มันอยู่ในตัวของคน ที่เปลี่ยนไปเมื่อบุ้งเสียชีวิต เราเปลี่ยนไปมาก ความโกรธ ความไม่อยากจะเชื่อ ว่ารัฐปล่อยให้บุ้งตายได้ยังไง มันเปลี่ยนวิธีคิดของเรา มันทำให้ความเชื่อที่เรามีต่อรัฐ ความโกรธที่เรามีต่อการเปลี่ยนแปลงที่สังคมนี้ต้องเปลี่ยน ไม่งั้น คนแบบบุ้งจะต้องตายอีกกี่คน คือฉันคิดว่าแค่นี้เราก็เห็นแล้วว่าการจากไปของบุ้งมันไม่ใช่การจากไป แต่มันกลับอยู่ในเราแล้วมันก็ฝังอยู่ในพวกเราทุกคนอย่างน้อยฉันเชื่อว่าคนที่อยู่ในห้องนี้แล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านก็จะรู้ว่า ไม่งั้นเราจะจัดงานวันนี้กันขึ้นมาทำไม ถ้าเราไม่คิดว่าสิ่งที่บุ้งทำมันสำคัญกับเรามากขนาดไหน